เป็นอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจที่ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับกับบริการสตรีมมิ่งที่หลายๆเจ้าเนี่ยเข้ามาลงแข่งในตลาดที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังดุเดือดมากๆนะครับ ซึ่งมันก็มีอะไรที่คล้ายๆกับรูปแบบของสตรีมมิ่งเพลงอย่าง Spotify เองนะครับที่ผมเคยได้กล่าวไปว่าโมเดลธุรกิจ subscription เหล่านี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันดีต่อผู้บริโภค แต่ว่าในฐานะของธุรกิจเองแล้วเนี่ยเจ้าของแพลตฟอร์มต้องลงทุนมหาศาลนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ที่จะมาเสิร์ฟให้กับฐานสมาชิก และสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่ายุคทองของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งกำลังจะสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ เป็นบทความที่น่าสนใจอีกบทความหนึ่งจาก The Verge นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยี รวมถึงเรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับใน EP นี้มาพูดถึงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับที่เรียกได้ว่า หลายๆ ปีมานี้เนี่ยมันเป็นยุคทองของบริการสตรีมมิ่งเลยนะครับผู้คนทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะรับชมเนื้อหาคอนเทนต์ทางด้านบันเทิงในราคาที่ถูกมากๆนะครับเพียงไม่กี่ร้อยบาทนะครับสามารถดูละคร ดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ได้มากมายนะครับ โดยเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะถูกผูกขาดโดยแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง Netflix นะครับที่พวกเขาปรับตัวก่อนใครนะครับแล้วก็สร้างบริการสตรีมมิ่งที่ประสบความสำเร็จเอามากๆนะครับขยายฐานผู้ใช้งานไปแทบจะทั่วทุกมุมโลกนะครับมีคอนเทนต์ Exclusive มากมายนะครับตามแต่ละประเทศที่พวกเขาได้ไปเปิดบริการนะครับมีโอ้โหซีรีส์ดังๆเยอะมากๆนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าซีรีส์เหล่านี้ก็มันต้องใช้ต้นทุนค่อนข้างสูงมากๆในการผลิตแต่ละเรื่องนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ต้องมาฉาย Exclusive ในแพลตฟอร์มของตนเองเพียงอย่างเดียว ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่านักนะครับในการลงทุนสร้างทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเราจะได้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่ซีรีส์หลายๆชุดนะครับที่ไม่ได้ไปต่อไม่ได้สร้างภาคต่อนะครับเนื่องจากไม่ได้รับความนิยม จากผู้ชมนะครับในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับซึ่งมันมาจากการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับตอนนี้ทุกเจ้าเนี่ยต่างดึงคอนเทนต์ Exclusive ของตนเองนะครับเข้าไปที่แพลตฟอร์มของตนเองเท่านั้นนะครับไม่เผยแพร่ในแพลตฟอร์มอื่นๆเดิมที Netflix เองเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อคอนเทนต์จากค่ายหนังต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะหายไปนะครับเพราะว่าถูกดึงไปใช้ในแพลตฟอร์มของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็น HBO Max หรือว่า Disney Plus นั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับว่าก่อนที่จะมีสงครามอันดุเดือดหลังจากที่ทางหลายๆแพลตฟอร์มได้เปิดตัวออกมาทั้ง HBO Max หรือว่า Disney Plus เองเนี่ย ทาง Netflix เองเนี่ยก็เป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องมาสร้างคอนเทนต์ที่เป็น original ของตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ต้นทุนในการสร้างเนื้อหาเนี่ยมันสูงเพิ่มขึ้นในขณะที่ จำนวนสมาชิกเนี่ยมันก็เติบโตไม่ทันกับสิ่งที่เป็นต้นทุนของพวกเขานะครับ และที่สำคัญคู่แข่งเองเนี่ยก็มีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ แม้ Netflix เองเนี่ยจะมีซีรีส์อย่าง Stranger Things The Witcher หรือ The Crown นะครับที่โอ้โหกลายเป็นคอนเทนต์ยอดนิยมนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเสพติดกับมันนะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าทางฝั่งคู่แข่ง HBO Max ก็มี Game of Thrones หรือว่า Disney Plus เนี่ยก็มีโอ้โหตัวชูโรงมากมายนะครับ ตัวอย่างเช่น Star Wars เอง ซึ่งทำให้ถูกดึงฐานสมาชิกไปจาก Netflix จำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยหากต้องการดูอะไรให้ครบจริงๆเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าสมาชิกในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่มีเพียงแค่ 3 ตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ยังมี Amazon Prime ยังมี Apple TV Plus นะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ รวมถึงซีรีส์จากทางฝั่งเกาหลีใต้ หรือว่าจากจีนนะครับ มีแพลตฟอร์มของพวกเขาที่ตอบโจทย์ผู้ชมเฉพาะกลุ่มอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นสงครามที่ดุเดือดมากๆนะครับ มีหลากหลายซีรีส์นะครับที่ถูกยกเลิกกระทันหันนะครับ หากไม่ได้รับ ความนิยมในแพลตฟอร์ม เพราะว่าแน่นอนว่ามันเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับในการสร้างซีรีส์แต่ละเรื่องแล้วก็มาลงในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเองที่หารายได้จาก การ Subscription โดยจำนวนสมาชิกเป็นหลัก เอาจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า มันเป็นโมเดลธุรกิจที่คล้ายๆกับรูปแบบของการสตรีมมิ่งเพลง แม้ใน ธุรกิจสตรีมมิ่งเพลงเองเนี่ย ทางตัวอย่างเช่น Spotify หรือว่า Apple Music เองเนี่ยจะไม่ได้เป็นเจ้าของคอนเทนต์ Exclusive Content ของตนเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแนวโน้มพวกเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะผลิตเนื้อหาที่เป็น Original Content ของตนเองมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่น Spotify เองก็โฟกัสไปที่พอดแคสต์มีการซื้อช่องพอดแคสต์ใหญ่ๆ มา Exclusive ในแพลตฟอร์มของตนเองมากยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบธุรกิจทั้งสองเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากๆนะครับ นั่นก็คือการออกแบบธุรกิจมาเป็นรูปแบบ Subscription ที่ไม่สามารถที่จะมีรายได้เพียงพอกับต้นทุนในการสร้างเนื้อหานั่นเองนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่มากๆ เป็นปัญหาโลกแตกที่โมเดลธุรกิจนี้เนี่ยมันอาจจะ ไม่มีความยั่งยืนก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว หากไม่สามารถที่จะผูกขาดเป็นเจ้าตลาดอย่างแท้จริงได้เนี่ยเมื่อมีการแข่งขัน มีการแยกคอนเทนต์ Exclusive ที่ผลิตโดยแต่ละค่าย มันก็ยากนะครับที่จะสามารถควบรวมจำนวนสมาชิกให้ได้จำนวนมากๆ เพื่อมาชดเชยต้นทุนในเรื่องของการผลิตคอนเทนต์ หรือแม้ในบริการอย่างสตรีมมิ่งเพลงเองเนี่ยก็คือการที่ต้องไปเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองนะครับถามว่าก่อนที่จะมีสตรีมมิ่งเนี่ยโมเดลมันเป็นยังไงนะครับแน่นอนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเพลงก็ต้องซื้อเป็นเพลงiTunes Store เองก็ขายเป็นเพลงเพลงละ 99 เซนต์หรือประมาณ 1 เหรียญสหรัฐนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างแฟร์นะครับโมเดลธุรกิจแบบนี้เพราะว่าคนต้องจ่ายไปตามจำนวนที่พวกเขาซื้อจำนวนเพลงนั้นจริงๆนะครับไม่ใช่จ่ายแบบเหมารวมซึ่งมันหาตัวเลขที่เหมาะสมได้ยากมากๆนะครับที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถทำกำไรได้ปัญหานี้เนี่ยก็เป็นปัญหาที่ยืดยาวต่อเนื่องมานะครับตั้งแต่ก่อตั้งแพลตฟอร์มแม้กระทั่ง Spotify เองนะครับผมก็อ่านหนังสือแล้วก็เคยมาเล่าในพอดแคสต์แล้วนะครับพวกเขาก็ยังมีปัญหานะครับในการสร้างรายได้เพื่อมาครอบคลุมต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าปัญหาต้นทุนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงที่ต้องมีการเจรจาต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มที่จะราคาพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่มีทีท่าว่าจะลดลงนะครับทำให้ สุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นโมเดลธุรกิจที่เหมาะสมนะครับเหมือนบริการสตรีมมิ่งทางด้านบันเทิงเช่นภาพยนตร์ซีรีส์อย่าง Netflix Disney Plus หรือว่า HBO Max นะครับแต่ว่าถ้ามองไป ในคู่แข่งของ Netflix อย่าง Disney Plus เองเนี่ยพวกเขามีธุรกิจต่อยอดได้นะครับทั้งสวนสนุกเองสินค้าที่ระลึกต่างๆนะครับการสร้างซีรีส์แต่ละชุดออกมาเนี่ยมันก็อาจจะสร้างรายได้ผ่านทางช่องทางอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อมีฐานแฟน เพิ่มมากขึ้นจากแฟรนไชส์ซีรีส์นั้นๆนั่นเองนะครับมันแตกต่างจากทางฝั่ง Netflix เองนะครับที่พวกเขาไม่มีอะไรแบบนี้นะครับพวกเขาเน้นไปที่คอนเทนต์แล้วก็เน้นไปที่การ สร้างรายได้จากค่าบริการสมาชิกเพียงเท่านั้นตอนนี้หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็เริ่มที่จะมามองหาโมเดลธุรกิจใหม่ๆเช่นการโฆษณานั่นเองนะครับที่ Netflix เองเนี่ยก็จะมีการเริ่ม บริการที่สามารถใช้งานโดยรับชมโฆษณาได้นะครับอาจจะเสียเงินน้อยกว่าหรืออาจจะไม่เสียเลยนะครับแต่ว่ามีโฆษณาคั่นคล้ายๆกับการดูทีวีทั่วไปนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมองเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าโมเดลธุรกิจ Subscription เองเนี่ยก็ยังไม่ work นะครับในโลกแห่งความเป็นจริงมันอาจจะสวยหรูในจินตนาการของการก่อตั้งสตาร์ทอัพต่างๆนะครับแต่สุดท้ายเมื่อมา implement แล้วก็มาเปิดทำธุรกิจจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับสุดท้ายก็ต้องหาโมเดลธุรกิจอื่นเพื่อมาตอบโจทย์เพื่อให้ธุรกิจมีความยั่งยืนได้ในอนาคตนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของยุคทองของสงครามสตรีมมิ่งใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ